cửa con dọc tony con dưới di bộ kín nó lắm chicken nó luôn mà cả luôn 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 là luôn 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 luôn

สบายดีน้ำเบาก่แหละลูกเบาฮสบายดีน้เบาไหมฮะไปานนเลยดีน้โอ้ย่ายานเบาเหรอไปดีสวยแล้วยลอบอลเบานะตงนคือกันบหรฮะลอเป็นวหลานกันเอาให้บากินลไ

หาถามรถแต่ละคันพอเสียงสิงขึ้นพูดเลยพี่หนุ่มตัวเพิ่นขี่รถจัก <ละ S 1> มาซื้อโทรศัพท์แน่หล่ะก็ลงมาขายเครื่องอะไรขายกบบ่จอดเออขายกบขายก,บขาย,กบขายยังตอนนี้กำลังเลาะอยู่ได้เราเลาะเ,เรากลับมาเลยเด้ด <c oughs> ทั้งลุงก,ก็มาทางง้งน้องชายก็มาพี่น้องน้องชายก็มาเลี่ยพี่น้องเอ้ยขึ้นรถเขที่ยวมาลุงเป็นมากล่องมาถอเลยพะลุง

จะไปฮ <จน S 1> ่อนก่อนเนาะไปป,ป้าป้าป้าเขานั่งลูกไปพี่มานั่งผีเลยด้วยมาไม่รู้ปวดเมื่อพินเนาะ ขึ้นผู้อะไรไป,ไไป้องลวกาทำผู้ลงพู้แข่งย้อนเนาะน้ำบากเลยโอ้ยยอดทางไปต้อง ลงแ้ตอนนี้ฮอเขาเอ็นพูยังจังเอินพูยังนี่เรานี้กลังกินูพี่เาะ ดีดีด้วยแก่งงานโลโลทะเลนะแข่งมาบ้านนี้แข่งย่างเลยทั้งลุงสิเป็นมังีรเซปอนเพี่น้องเป็นเซตหัวโอเี่น้องตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นมาถึงภูเนาะยอมภูกระเบนราการสิเกตภูลงภู เดี๋ยวแที่ขึ้นต่ออีกนะพี่น้องอันนี้ขึ้นมาทำนี่แหรอเขาขึ้นไปบ้านจอนอีกเดซี่ดูคนนี้คือเวลาบ้านจอนมาก็คือว่าลงมาตะพูเพิ่นว่าลงมาเมืองพินคือตอนเขาขึ้นจากเมืองพิศนี่ไปบ้านนาจอนครับทีนี้แกไม่แกต่อลงมาตะพูแล้วเขาจะต่อกระใช้กันเออพี่ต้องส่วนทางหน้าเขาก็สเป็นแยกจัดให้เนาะ Còn ban chọn cả sĩ liệu vào thằng này không? À, nhé, sĩ cần phu thôi Thằng này cả sĩ bên hay thôi Hãy cho kênh không thằng lỡ những แลวที่ขึ้นพนละ่ะพุ้อีกผูต้ตะนั่นแหละจอมผูต้ตะนั่นนั่นแหละผมบอกยังใกล้ผมเสียงสีหอดพัดนแถวเลยน้องเนาะอันนี้ก็ะบอลคนวันเนาะขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเลยโกเคไม่กะต้องห่างเา้ี่ยจอดเลยหกง,งางเนีลยทางฮะวูต้ต,ววตัวที่สองเนาะผู้ห้อมเ,อเอมพื่อนเนาะผู้ห้อมเ<อ>นาะ ไรไปชัก่อนนะคะไปพักอนในกรไทยนะก็คือานอะไรโน้่ะไม่ใหญ่แตไก็มีนลกไปุกจะเออเ็กี่น้อยสาเนาะอ่าเมากัน่ที่สาู่เนาะ ไม่ติว้วเนาะคือแกเขาเดดเลยไปกินบ้านอาอาลโหลมาสือเบอน้ำอยู่ใช้ออไอเสียอด้มาป่ะู่บ้านอ่าเ้าลูกรายขอ,อ,อไอเสียเอเนาะอ่าลงมาซื้อราใช้ใหม่เนาะ หัวนี่ัสมัยตะเก่าแต่ข้าวทรงคำไปเลยหั่่ไ้างกะรู้สึกว่าใครห่าเก่าอยู่พี่น้องต่เกาว่า่ยคนนี้คนโตนี่มากไปเลยเลยพี่น้อง บ้านบ้านอะเราดงนะจอนนะเาดบ้านอะเาดงี่น้องเอยไมันีผมาไหม้่น้องนจสีีรักสังสนรับกันพี่น้องสี่ยังอีกประมาณสองบ้านเลยี่หออนังบ้านอะไรเาเรากิ เนาะจนใหญ่เลยเนาะไปได้เด็ดๆในนี่ไปไปสิพากันย่างเพราะว่าไอเสียวเพิ่นเท้าเพราะว่าไอเสียวเพิ่นเท้าวันนั้นไปโอเคโอเคขอบใจหลายเด้อเสียวเด้อโอเคเนาะพี่น้องตอนนี้กาทางไอเสียวเประกมือเพราะว่าทางไอเส ทางสุเพื้นยันมันคาดนด้หนิพี่น้องเพราะว่ารถเป่าอลไรสิค้าต้องต้องรถนักนี่ทางพี่น้องพี่เพร<อ>าะว่าสิค้าก่ายังอีกเด็กแนมเห็นเลยพี่น้องเห็นหลังคาเคื่อนเลยก่หลัง,ส,ลงสีอิมสมแล้องก่าเอาสิขึ้นไปอีกแล้วหนึ่งแบกเครื่องขึ้นไปส่วนหน้าอื่นก่าแบกถุงปลาแดกกพี่น้องจอนไปซื้อปลาแดกเพ<อ>ื่อนแบกกล่องไปส่วนจอนก่าแบบมองเลยพี่เลยคืออะไร ไปยังไปอ่าเราบ่มาบ่เป็นยังหรอกเพราะว่าทางมันมันเตะงยพี่รองเลยเม่นกะเจริญนกาวหน้าเป็นรองเนาะเะกี้บ่ได้มีบ่ได้มีได้นี้นะเขาบ่ไเหตุงาแบบนี้ทางไปเก้าเฮงื่อนขจะเป็นแบบนี้พี่องเ้ยสิบ้านอาจเกามันจะเป็นแบบนี้กูมือนี่มันกะยัคร้ายไหนนอหนึ่งรอบปนองมันกะงามจังเลเนาะพอไปได้บุธบุใส่เก็บบนคือบเป็นเรื่อนเฮ้ ฮะลังใหญ่ฮะผุดแตสินจิวผืนเดียวไปเนี่งเดี๋ยวเดียวอยู่ปะเีไปอยู่เลยปะ ไปเผาหน้าแล้วเผาบ้านล้วกะกอนถุงจะชีโดยก็่ก่อนนได้เห็ดหือดเมาเห็ดยังมาต้อนมาเ่าซ้ำอยู่หน้าเมื่อยจ่มนางอยู่หลังปรีดซ้ำซ้ำเพื่อต่อนรถจะห่อนั่งันรถขี่มาบ่ได้นางจากเซโนมาต่อมังพินนางจากมุงพินมาต่อบ้านอารอีก <laughs> nàng chắc là hoan nị hiến hiến mất hiến mất nó bao hết, hiến dù muốn hiến chắc gì mang khó mang khó sám to <laughs> <laughs> nhảy um này lúc <laughs> <laughs> mày thao nhảy đây lúc, mày thao nhảy đây mày thao hao chưa na phải đây thao nhảy đây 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 ไปใส่ลุงไปเถอะไปจำพลาไปใช่ไหมเมื่อรพี่น้องเหนยมากหอดบ้านเรือนช่วงนี้มีแต่ยำห้ยยำนาเป็นได้ประทางามบ่เขาฮะไปได้อือันโดยอ้อบออ้อบอเนาะใครก่อทางเขาทางเขาทุนบ่ได้ปุ๋ยแพงอันนั้นเป็นเพื่อนของอัื่นเรียพี่น้องเมื่อก่อนสีมาอยู่นะกะบ่คอยอยู่กะเริ่มดอกเลยหมอดแม่เจาะเลย แจกเอาของปไใ้อัน่ะเป็นเล่าเลียนเื่อนใหญ่พอเท่าี่น้วตอนนี้ก็มาหอดบ้านทำเป็นทีเรียบ้อยี่องกวสีนังขาจอนเพิ่นกินข่าแล้วโอเค่น้งขอบคุณทุกเม่นทุกกำลังใจขอบคุณที่เขาติดตามมาชมจนจบ ที่บอคำโฆษณาที่ติดตามมาอึงมาตลอดเนาะตอนนี้การบ้านไปท่าเป็นทีเรื่อยแล้วเนาะพี่น้องกูสี่กับมาอยู่กับลุงคือเก่าเนาะปะลุ่งคือรุ่งเนาะคือกั๊ปมาเขาเมื่อไหร่พูดจะดีไรพูดไหมส่วนจอะไปกินยังไงพี่น้องโอเเมื่อยไหมเมื่อยเมื่อยยาร้อยตกได้โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง สบายดีว่อสุกครูสุขคนพี่น้องสบายดีปารุปารุปสุขอนก่อนคลิปหนาพี่น้อง